moniiq Sukhumvit 64 condo คุณภาพจากประเทศญี่ปุ่น โดดเด่นด้วยการออกแบบที่นำสมัย ผสมผสานความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพื่อเพิ่มคุณภาพการใช้ชีวิตบนความเรียบง่ายสไตล์ญี่ปุ่น การวางผังห้องอย่างลงตัว พร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย ให้บรรยากาศที่อบอุ่น ด้วยเฟอร์นิเจอร์วัสดุไม้ moniiq Sukhumvit 64 มีห้องให้เลือกทั้ง 1 ห้องนอน เนื้อที่ 28 และ 32 ตารางเมตร และ 2 ห้องนอน เนื้อที่ 39 ถึง 51 ตารางเมตร โปรโมชั่นพิเศษ ห้องขนาด 28 ตารางเมตร Fully Furnished ราคา 1.99 ล้านบาท รีบหน่อยนะคะ มีจำนวนจำกัด
moniiq プロジェクトのコンセプトは minimal perfection です。スペースの使い方を工夫し、必要な機能を多く取り入れました。ジャパニーズスタイルの居心地のいいお住まいを提供できると自信を持っております。ぜひご体験ください。
เชิญชมห้องตัวอย่างที่สำนักงานขาย ถนน sukhumvit ใกล้ทางออก 2 สถานีรถไฟฟ้า BTS ปุณณวิถี โทร 02 331 6855